เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่หลงเข้ามาในวันนี้เลยนะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะว่า patch 2.4 เนี่ย ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีตัว rerun ทั้งหมด 3 ตัวเลยนะครับ แล้วก็มีตัวใหม่อีก 1 ตัว เท่ากับว่ามันจะมีให้คุณเปิดทั้งหมด 4 ตู้เลยนะครับ ซึ่งสายฟรีเนี่ยเปิดได้ไม่ครบแน่นอน 4 ตู้นะครับ เอาเป็นว่าเราจะมาช่วยในการตัดสินใจสำหรับสายฟรีและหลาย ๆ คนที่กำลังลังเลอยู่แล้วกันนะจ๊ะ โอเค อันดับแรกครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ ยังไม่มี zhongli ในทีมนะ แม้ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นใหม่กลางเก่าหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่คุณยังไม่มีนะครับ ผมอยากแนะนำให้คุณเปิด zhongli ก่อน นะครับ เพราะว่าตัวละครนี้เนี่ยเก่งมากๆแล้วนะ เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่โล่ ได้ดีที่สุดในเกมแล้วนะครับสำหรับ patch ปัจจุบันนี้ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้พวกเซียวหรือการยูเนี่ยมันเป็น main DPS นะครับ ไอ้พวก main DPS เนี่ยมันสามารถมีตัวอื่นมาแทนได้ แต่ว่าตัวละครโล่อย่าง zhongli ใน patch ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีตัวอะไรมาแทนได้นะครับ มีแต่ใกล้เคียง แต่ว่าก็ไม่ดีเท่า zhongli อยู่ดีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มี zhongli เนี่ย ผมอยากให้เปิด zhongli ก่อน เล็งไว้ก่อนเลยว่า มี zhongli แล้วชีวิตสบายนะครับ เดี๋ยวผมจะ list ให้สัก 3 ข้อแล้วกันว่าทำไม zhongli ถึงเป็นตัวละครที่ควรจะเปิดนะครับ ข้อแรกครับ zhongli เนี่ยเป็นตัวละครที่โล่ดีที่สุดในเกมแล้ว ตอนนี้ณ patch ปัจจุบันนะครับ เพราะว่าโล่ของ zhongli เนี่ยนอกจากจะ หนาแล้วเนี่ยยังลดต้านทานได้อีก 20%หมายความว่า damage ทุกอย่างที่เราทำออกไปเนี่ยมันจะแรงขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าต้องอยู่ใกล้ๆมอนนะ อันนี้ต้องระวังหน่อย นะครับ แล้วก็โล่ของ zhongli เนี่ยมันดูดซับได้ทุกธาตุ 150%นะครับ บางตัวละครอย่างดิโอน่าเนี่ยจะดูดได้เฉพาะน้ำแข็ง 250 แต่ว่า zhongli เนี่ยดูดได้ทุกธาตุ 150%มันจึงทำให้โล่ zhongli เนี่ยแข็งแรงมากๆสำหรับ monster ทุกประเภทนั่นเองนะครับ โอเคครับ ส่วนของข้อที่2นะครับต้องเรียกได้ว่า zhongli เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ปั้นของง่ายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะ ไม่รู้นะว่า zhongli เนี่ยเล่น 3 เลือดได้นะครับ ช่อง 3 4 5 ของ artifact เนี่ย เน้นเลือดล้วนไปเลยนะครับ เพื่อจะให้โล่มันหนาๆได้ และสายนี้เนี่ยยังสามารถใช้งานได้จริงอีกด้วยนะครับ ถ้าทำสุดเนี่ยเลือด zhongli มันจะอยู่ในประมาณ 40,000 กว่าๆเกือบเกือบ 50,000นะครับ ถ้าใส่หอกตีสลามด้วยเลือดก็จะ 50,000 กว่า เรียกได้ว่าสายนี้เนี่ยเป็นสายที่ เน้นเกราะอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ damage ulti เนี่ยก็จะไม่แรงเท่าสายทั่วไปนั่นเองนะครับ แต่ว่าสายนี้ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกมากๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เพราะว่ามันทำง่ายครับ เน้น HP อย่างเดียว นะครับ ประมาณนั้นครับสำหรับ สายเลือด ส่วนเหตุผลข้อสุดท้ายนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยเหตุผลข้อที่ 3 ที่เป็นจุดเด่นของ zhongli มากๆเลยคือ zhongli เนี่ยไปได้กับทุกทีมนะครับ เพราะว่า zhongli เนี่ย เป็นตัวละครเปิดโล่ ที่ดีมากๆอยู่แล้ว แล้วก็ ulti เนี่ยยังเป็น burst ได้อีกด้วย เพราะฉะนั้น zhongli เนี่ยไปได้กับทุกทีมจริงๆ อีกทั้งโล่ของ zhongli นะครับยังลดต้านได้อีก 20% ทุกอย่าง เพราะฉะนั้น มันจึงเป็นตัวละคร support ที่ ยืดหยุ่นมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมอะไรก็ตามนะสำหรับตัวละคร zhongli นะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับข้อดีทั้ง 3 ข้อของ zhongli นะครับ จริงๆข้อดีมันมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าเรายกมาให้แค่ 3 ข้อพอ นี่ดูผม ใส่ทุกทีมนะฮะ ยกเว้นทีมที่ใส่ footage สำหรับ zhongli และเบนเน็ตผมใช้ทุกทีมนะครับ เป็นตัวละครที่ควรจะมีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นใหม่กลางเก่านะครับผู้เล่น อีกอย่างหนึ่งการมี zhongli เนี่ยจะทำให้ เล่นได้ง่ายขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครอะไรก็ตาม คุณใส่ zhongli เข้าไปเนี่ย คุณจะแทบไม่ต้องหลบเลยนะครับ แล้วก็โล่ของ zhongli ส่วนใหญ่มันจะไม่แตกอยู่แล้วนะ มันจะแตกก็ต่อเมื่อมันโดนท่าใหญ่ของบอส แต่ว่าท่าใหญ่ของบอสเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะลีลา เพราะฉะนั้นมันจะหลบค่อนข้างง่ายนะครับ เรียกได้ว่าดีมากๆในจุดๆนี้ ถ้าคุณมี zhongli อยู่ในทีมนะ คุณเล่น DPS ตัวอะไรก็ได้ครับ สำหรับ zhongli นะ ก็ควรเปิดเป็นอีกหนึ่งตัวที่ควรเปิดนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ zhongli ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า